ฝนตกครับฝนตก
วันนี้พี่ก้าวมีงานทั้งวันเลย
ใช่วันนี้พี่ก้าวมีงานทั้งวันเลยนะฮะเดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะไปทำงานต่อ
แถวเกษตร
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับทั้งแฟนอินเตอร์แล้วก็ สวัสดีครับพี่ก้าวตื่นเช้ามาอย่าลืมหาอะไรกินนะครับเอาคอมเมนต์ลงยังไงวะเนี่ยมันขึ้นมาสูง มีคนบอกว่า อี พี สิบอบอุ่นใจมากๆครับผม ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อละ แล้วคุณภูมิพัฒน์เขาพูดอะไรไปบ้างแล้วพี่
คุณคุณภูมิพัฒน์เหรอคุณภูมิพัฒน์แค่แซวว่าโอ๊ยโทรศัพท์เติมเน็ตแล้ว <laughs>
ครับยังไงก็อ่ามีคนบอกว่าช่วงนี้อ่านนิยายนับสิบอยู่ยังไงก็ฝากทั้งนิยายทั้งซีรีส์ด้วยนะครับได้กินกาแฟแล้วครับ
ซีรีส์เหลืออีกสองตอนเอง
ใช่ซีรีส์เหลืออีก อีกสองตอนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับใกล้ละใกล้จะจบแล้วฮะ
คนยังไม่เคยดูไปดูย้อนหลังได้นะ
อืม สวัสดีมากนะครับสวัสดีนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อละ
นี่กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่อัพมา พี่อัพกำลังมา ขอเปลี่ยนเลนส์อยู่
เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวให้ดูให้
ไม่ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับหรือจะฟังพี่จัสติน <laughs> ฝากหน่อยผมจะไปเปลี่ยนเสื้อ
โอเคโอเคโอเคได้ฟัง
พี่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 คุยพี่คุยโปรโมทโปรโมทน้องกับ
พี่คุยโปรโมทน้องไปก่อนให้พี่ตินคุยด้วยเหรอ
โปรโมทน้องโปรโปรโมทน้องไปก่อนก็
เดี๋ยวอัพกำลังมาทุกคน
โปรโมทน้อง ครับ
เขาจะฟังกูไหมอ่ะเขาจะมีใครเขาอยากจะฟังกูไหมเนี่ย
ฟังดิ เนี่ยผมอยู่ด้วยเนี่ย
เออ
ไม่ผมอยู่คนเดียวแล้วเขิน
โอเค จริงๆจริงๆอย่างเงี้ยพี่อัพเนี่ยตอนนี้งานเยอะเยอะแบบ คู่กับพี่ก้าวช่วงนี้งานเยอะมาก ก็พยายามจะรักษาสุขภาพอยากให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับ
เมื่อวานพี่อัพไปไปต่างจังหวัดมาแล้วก็เพิ่งกลับมาฝนตกหนักมากฝนตกหนักทั้งวันเลยช่วงเนี้ย
ใช่ เราไปต่างจังหวัดกันมานะไปกันน้อยมากเป็นเป็นทริปทำงานที่แบบว่า
เออ
ทำงานแบบปลอดภัยนะพี่นะแบบ safe อ่ะเราแบบไม่มีทีมงานเลยถ่ายกันเอง ถ่ายกันเอง เออแม่งแบบอีก feel หนึ่งกันอ่ะออกกองยุคเนี้ย
อืม <laughs> ตอนนี้ต้องรักษาสุขภาพมากๆอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับเหมือนที่น้องๆบอก
ครับ
โอ้ช่วงนี้เราเราเราแทบจะมีงานกันเกือบทุกวันเลยเนาะแบบว่า
ใช่ใช่เจอกันทุกวัน
เจอกันทุกวัน
นี่ผมยังเพิ่งห่างพี่มาไม่ถึงสิบชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเนี่ย
<laughs>
เจออีกแล้ว
เออ Noppakao สู้มากครับ Noppakao สู้ตายมากครับทุกคน
สู้ตายมากขอบตาดำไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ดูดิเอาดูใกล้ๆเอ๊ะทำไมมันมีจุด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 มันเป็นดีไซน์เหรอมันเป็นการ
จุดอะไรวะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่ากะมั้ง
เออ น่ารักอ่ะ
กระแดะปะ ไม่ถึงกะ
<laughs> พี่ก้าวพี่ก้าวตอนนี้ไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงวะ
ตอนนี้ตอนนี้คิวยังไม่ได้เลยครับเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้นเลยสตูเขาปิดหมด
อ๋อก็เลย
เราก็เลยยังยังไปไม่ได้
ก็เลยยังไปไม่ได้แต่ว่ามี plan ไว้แล้วว่าจะเรียนซึ่งไปเรียนก่อนหน้านี้มีมีบ้างไหม
ใช่ใช่ มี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 
หรอ แล้วเรียนไปแบบซ้อมเป็นเพลงๆหรือว่าซ้อมแบบพื้นฐานทั่วไป
น่าจะน่าจะเป็นพื้นฐานก่อน
อืม จริงๆพี่ก้าวก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตมาอยู่แล้วปะ
เคยแล้วครับ
เคยนะใช่ปะอ๋อที่คราวที่แล้ว
ใช่
My Boyfriend กับพี่ๆมีกราฟด้วยมีคนอื่นๆด้วยเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่
ครั้งนี้เอาอีกครั้งนี้ได้ควบคือขึ้นกับขึ้นกับพี่อัพด้วยครั้งแรก
เนี่ย ตื่นเต้นมาก แต่ก็ยังบอกว่าถึงจะขึ้นใหม่ยังไงมันก็ตื่นเต้นอยู่ดีพี่
แต่แต่เราแต่เรามีแผนที่ตะกี้ชวนพี่วุฒิกับน้องก้าวว่ามีแผนที่จะชวนกันไปเรียนร้องเพลงอยู่
ใช่
แล้วก็ไปเรียนด้วยกัน รวมถึงแบบซ้อมอะไรเงี้ยก็อาจจะหาเวลามาซ้อมด้วยกันอยู่
ก้าวจัสว่ะ <laughs>
<laughs> หาเวลาไปซ้อมมาด้วยกันอยู่
เฮ้ยอัพ มีก้าวจัสมาแล้วนะเว้ย ไออัพ
<laughs> เห็นไหมพี่มันถ่ายอยู่
มันถ่ายอยู่มันถ่ายอยู่ <laughs> เอาขอโทษครับ ไม่ได้ไม่ได้จะรบกวนเลย
แพนด้าเก้าอ่ะ
แพนด้า
ไม่แต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าถ้าไม่ติดพวกเอ่อโรคระบาดตอนนี้อย่างแรงๆอ่ะจริงๆก็คงได้ซ้อมร่วมกันแล้ว หมายถึงว่าไปไปซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรด้วยกันแล้วจริงๆ
อืม
plan ไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าจะซ้อมแต่ว่าติดติดที่สตูดิโอมันแบบ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยยังไงก็ต้องแบบออกงานไปร้องเพลงอยู่ดี
อืม แล้วก็
แล้วก็ทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้เห็นคุณภูมิพัฒน์ทั้งร้องทั้งเต้นเร็วๆนี้นะฮะ
โห
ผมนี่ตื่นเต้นมาก
<laughs> พ่อก้าวจัดไม่ได้ใช่ก้าวจัดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ก้าวจัดใหญ่เลยวะ อ๋อก็จะบอกว่าตอนที่ตอนที่พี่ก้าวอ่ะตอนเนี้ยตอนก่อนหน้าที่มันจะปิดปิดสตูดิโอกันไปแบบร้องเต้นอะไรเงี้ยเหมือนพี่ก้าวแทนที่จะเรียนอะไรบางอย่างแบบ skill เล่นเล่นเครื่องดนตรี
อ่าใช่ก็ก็จริงๆเรียนเพิ่มอยู่แล้วว่าสักวันยังไงเราต้องได้ใช้ ไปออกโชว์บ้างอะไรเงี้ย
พี่จัดได้ยินแล้วตื่นเต้นมากทุกคนคนที่ซื้อบัตรอะไรนะไอ้บอยไอ้เอ่อ Million Boy
อืม
ก็น่าจะก็น่าจะได้เห็นกันละทีเนี้ยเธอเอ๋ยได้เห็นกันแน่ๆนี่บิวสุดๆเลยนะเนี่ย
รอหน่อยนะครับ บิวดิบิวให้น้องหน่อย
บิวมาก บิวมาก พี่จัดอย่าแย่งพี่จัดไม่แย่งอยู่แล้วพี่จัด
พี่จัดไม่แย่งครับ
<laughs> พี่จัดไม่แย่ง
พี่ก้าวให้พี่จัดมาช่วยด้วยพี่
<laughs>
พี่ก้าวเขินอยู่คนเดียว
พี่จัดไม่แย่งแน่นอนอืม
เอาจริง ผมเป็นคน